สวัสดีครับ มาพบกับช่อง P Sport อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากจบการแข่งขัน AVC Cup 2022 ที่ประเทศฟิลิปปินส์แล้วนะครับทัวร์นาเมนต์ต่อไปก็จะเป็นอาเซียนกรังด์ปรีซ์ที่โคราช ซึ่งรายการนี้นะครับมีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 4 ทีมด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นไทยนะครับ เวียดนาม อินโดนีเซีย และก็ฟิลิปปินส์ โดยไทยนะครับก็จะเป็นชุดผสมที่มาจาก AVC Cup และก็ชุดที่ฝึกซ้อมที่ประเทศไทย และผู้เล่นสำคัญอีก 2 คนก็คือ ทัดดาวนึกแจ้ง และก็เพรียวอัชราพรคงยศ ก็น่าจะมาร่วมฝึกซ้อม เพื่อจะเฟ้นหาตัวผู้เล่น เพื่อเตรียมทีมลุยศึกชิงแชมป์โลก และในส่วนของฟิลิปปินส์นะครับก็ยังเป็นทีมสโมสรครีมไลน์เช่นเดิม ก็ถือว่าหารับใช้ชาติเต็มที่เลยสำหรับแชมป์สโมสรของฟิลิปปินส์ซึ่งผลงานของทีมครีมไลน์ก็สามารถคว้าอันดับที่ 6 นะครับในการแข่งขัน AVC Cup โดยแพ้ให้กับชนิสไทเปนะครับ ส่วนการแข่งขันรายการอาเซียนกรังด์ปรีซ์นี้ก็เริ่มขึ้นเมื่อปี 2019 นะครับ มี 2 สนามด้วยกัน แข่งขันแบบพบกันหมดนะครับ สนามแรกจัดการแข่งขันที่ประเทศฟิลิปปินส์ แชมป์เป็นของทีมชาติไทยครับ รองแชมป์เป็นของอินโดนีเซีย อันดับ 3 เป็นของฟิลิปปินส์ และอันดับ 4 ครับ เวียดนาม ซึ่งสนามที่ 2 ก็มาแข่งขันที่ประเทศไทย โดยแชมป์ก็ตกเป็นของไทยอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็รองแชมป์เป็นอินโดนีเซีย อันดับที่ 3 ก็เป็นฟิลิปปินส์ และอันดับที่ 4 เป็นเวียดนาม โดยไทยนะครับสามารถทำผลงานในรายการนี้ก็คือ ชนะรวดทั้ง 6 แมตช์นะครับ อย่างเช่นชชุออนนะครับก็บอกไว้ว่าการแข่งขันรายการนี้ ก็เน้นสร้างมิตรภาพนะครับทีมระหว่างอาเซียนด้วยกัน แล้วก็สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ชมกองเชียร์ชาวไทยจะได้ใกล้ชิดกับนักตบสาวทีมชาติไทยนะครับเกาะขอบสนามเลย ในการจัดการแข่งขันนะครับก็จะแบ่งเป็น 2 สนามเช่นเดิม โดยสนามแรกนี้แข่งที่ไทย ทีนี้เราก็มาดูโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงวันอาเซียนกรังด์ปรีซ์ครั้งที่ 2 นะครับที่ สนามยิมเนเซียมชาติชายฮอลล์ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดนครราชสีมานะครับ โดยการแข่งขันจะมีขึ้นในวันที่ 9 ถึงวันที่ 11 กันยายน 2565 ในวันที่ 9 ครับ เวลา 15 นาฬิกา เป็นการพบกันระหว่างอินโดนีเซีย พบเวียดนามนะครับ และเวลา 18 นาฬิกาเป็นทีมชาติไทยพบฟิลิปปินส์นะครับ ก็จะได้เห็น ทีมผสมของไทยนะครับ เจอกับทีมระดับแชมป์สโมสรของฟิลิปปินส์แถมมีนักตบดีกรีนางงามเลยนะครับ ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันด้วย ก็ติดตามชมติดตามเชียร์กัน และในวันที่ 10 ครับ เวลา 15 นาฬิกาเป็นเวียดนามครับพบฟิลิปปินส์เวลา 18 นาฬิกาอินโดนีเซียพบกับไทยครับ วันสุดท้ายครับวันที่ 11 กันยายน เวลา 15 นาฬิกาฟิลิปปินส์พบอินโดนีเซีย และ 18 นาฬิกาไทยพบเวียดนามนะครับ ก็มาดูว่าไทยกับเวียดนามหลังจากที่เจอกันในนัดชิงที่ 3 ของ AVC ครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่น และก็มีการวางแผนแก้เกมกันยังไง ก็ต้องมาติดตามชมติดตามเชียร์กัน ใครมีอะไรคอมเมนต์นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ ขอบคุณที่รับชมรับฟังไว้เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ